สัมผัสประสบการณ์ใหม่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ feel การขับขี่เรื่องของการใช้งานมาได้เลยผมแนะนำคันนี้เลยครับ กับตัวของ Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus นะครับแล้วก็คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง โฟร์ wheel ขับ สี่ ต่างหากนะ เลือกระบบเลือกการขับขี่ได้เลย ที่บอกว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ยังไงอะนะครับผมหลายคนหลายท่านอาจจะเคยใช้พวกรถเจ็ดที่นั่งหลากหลายยี่ห้อกันมา แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่เคยนะ ลองในเจ้า Everest แล้วก็ หรือยังไม่มี Everest ประจำบ้านนะ เคยเล่นแต่ยี่ห้ออื่นมา แนะนำเลยคุณผู้ชมอยากให้ลองมานะครับผมมันสวยจริงๆ แล้วก็ส่วนของหน้าตารูปลักษณ์นะครับผมแหมส่งก็สไตล์แบบยุโรปเมกันเลยนะครับผมเท่มากๆนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ สูงขับดีนะครับ แล้วก็ตัวของรถก็เป็นตัวของสีน้ำเงินโดดเด่นด้วยนะ ไม่ค่อยมีรถบ้านเราหรือแบรนด์ไหนอะไรก็ตามนะครับทำเฉดสีประมาณนี้ออกมาก็ได้เรื่องของความเด่นบนท้องถนนนะ สวยงามรอบคันเลยทีเดียวกับออปชันแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ที่จัดมาให้นะครับ ถือว่าครบมากๆนะครับ ผมด้านหน้าไล่ไปถึงด้านหลังก็สวยฝาท้ายเขาก็ประตูไฟฟ้านะครับผมแต่เท่านั้นยังไม่พอนะประตูไฟฟ้าแบบเงียบกริบเลยคุณผู้ชมไม่มีส่งไม่มีเสียงเปิดปิด smooth นะครับแล้วก็ส่วนของในพื้นที่นั่งด้านท้ายนะแถวสามเขายังปรับไฟฟ้ามาให้อีก ตอนนี้ไม่พอย่างยางยางเดี๋ยวไปชมด้านในกันก่อน แล้วก็มาดูราคาว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ไปดูกันครับโหพอเข้ามาแล้วเจออะไรบ้างล่ะ ปุ่มต่างๆ อะไรต่างๆ เยอะมากนะครับผมก็รวมอยู่ที่พวงมาลัยนะครับ นี่จบที่ตรงนี้ได้เลยเป็นแบบแบบโอ้โหสุดๆ multifunction นะครับให้มาครบหน้าจออะไรต่างๆ สวยงามนะ เป็นหน้าจอแบบเข็มด้วยก็ได้ในเรื่องความแบบสปอร์ตนะครับ ส่วนของหน้าจอตรงกลางเป็นระบบสัมผัสนะ อะไรต่างๆที่สามารถปรับปุ่มปรับอะไรได้ เขาย้ายมาปรับจากโหมดของหน้าจอตรงนี้ก็ได้ว่าจะเป็นแอร์เครื่องเสียงโทรศัพท์นำทางหรือแอปต่างๆ หรืออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆต่างๆ ก็สามารถปรับได้นี่ผมปรับแอร์จากในตัวหน้าจอนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน จะเปิดจะปิดตัวนี้ก็ใช้งานได้ง่ายนะครับผมหัวเกียร์อะไรต่างๆ คุณภาพสวยคุณภาพดีเลยนะครับผมเรื่องของการดีไซน์ไม่ต้องพูดถึงเลยให้มาเยอะจริงๆนะครับปรับโหมดต่างๆ ในเรื่องของการขับขี่มีตั้งแต่นี่นะมีเป็นรูปรถวิ่งบนหิมะเออนะครับผมแล้วก็ตัวของรถวิ่งในทะเลทรายนะครับแล้วก็ในเรื่องของแบบวิ่งบนหินหรืออะไรต่างๆนี่นะโหมดก็อยู่ตรงนี้คุณสามารถปรับเลื่อนปรับใช้งานได้ตามสภาพนะครับที่คุณขับเลยนะครับแล้วก็ตัวของเบาะต่างๆ คู่หน้าเนี่ยนั่งสบายสบายมากนะครับผมปรับไฟฟ้าอีกต่างหากสวยด้วยนะครับผมแถวสองนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยกว้างขวางโอโถงไฮไลท์เขาแถวสามจัดไปให้อีกนะครับเป็นระบบแบบไฟฟ้าจะเปิดจะปิดจะพับ ตัวนี้ถือว่าง่ายมากเหมาะกับแม่บ้านแม่บ้านน่าจะชอบฟังก์ชันอะไรประมาณนี้คือไม่ต้องออกแรงเยอะแค่กดแค่สองปุ่มเท่านั้นเองนะครับผมอีกจุดหนึ่งไฮไลท์ที่เขาแบบให้มานะครับซึ่งไม่ค่อยมีรุ่นไหนทำนะก็คือตัวหลังคาเป็นตัวของซันรูฟ panoramic ก็คือยาวไปถึงในส่วนของด้านหลังเลยนะครับเปิดอวกาศเข้ามาได้โอ้ตัวนี้ผมถือว่าเจ๋งว่ะ ไปไปดูราคากันดีกว่าว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่กับปี สอง องพันยี่สิบสอง ที่warranty ศูนย์ยังเหลือๆ อยากให้มาทดลองขับที่โตโต้คาร์ครับ ราคาครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทนะ ทักกันมาได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ยอดกู้ประมาณ เก้าแสน นะครับ คุณลูกค้าก็จะผ่อนประมาณ หมื่นหกพัน นิดๆเท่านั้นเองนะฮะ แล้วก็warranty ศูนย์ของคันนี้ครับยังมีอยู่ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือกลางปี หกแปด กันไปเลยใช้กันได้แบบยาวๆ สบายๆ นะครับ ทักกันมานะครับสำหรับท่านที่สนใจหรืออยากจะมาทดลองขับก็พาครอบครัวมาได้เลยนะครับผมมาทดลองจริงบนท้องถนนจริงได้นะครับผมไปวันนี้โตโต้คาร์นะครับ ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
We gon' make some moves tonight, yeah, stand up. Got something to prove tonight, so stand up. We ain't gonna plan tonight, we gonna take action on our dreams and fight, alright. We ain't gonna stall, never stop. We gon' make it all to the top. We ain't gonna plan tonight, we gonna take action on our dreams and fight, alright. Yeah, it's time to stand up, take control tonight. Spent too much time on the planets right. It's time to execute now on your dream and life. Gotta fail fast, learn, try again and fight, alright. Pull the trigger, six, seven figures, making that money from the drive that's in ya. Go digger, making money quicker. Pain is good, make your skin a little.